สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่หก ไวมากเลย สี่หกเท่าไหร่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่สอง สี่แปด <laughs> สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่เก้าเท่าไหร่ลูก
เก้า สามหก
สี่ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่หก สี่สอง สี่เก้า สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด เฮ้ย ไวมาก สี่สอง เอ้ยสองสอง
สองสาม
สองสาม สองห้า สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า
สิบแปด
สองแปด สองสอง เอ้ย สามสอง สามห้า สามห้าเท่าไหร่
สิบห้า
สามสาม สามสี่